ยาย เอ็ดคิดนั่งอยู่ข้างๆไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ดันดันหน่อยค่ะ1,698แล้วเด้อคนติดตามนะ1,698แล้วแอดชิดเอ๋ย
แม่ถึง5,000ด้วยแม่เดี๋ยวจะให้แม่ไปล่ำ
ลำอย่าง5,000มัน
เนี่ยดันถึง5,000เดี๋ยวให้แม่ไปล่ำนะครับผม
5,000 ก็ต้องพูแล้วเที่ยงคืนพูแล้วว้าวน้ำไผ่
เว่าอยู่ดีละสองคนก็ได้แม่
จักน้อยเขาก็ให้ยายไปรับยาช่องอมรินทร์ได้คันว้าวอยู่สองคนชื่อช่อง34
ช่อง 34
อ๋อจ้ะ
น้องไอ้มาแจกใครในระบอ น้องไอ้ผัดผูกจักอยู่ชิเลอ
ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวนี้ หมอนัดเพิ่งนัดเอสชิดกับเจ้า
หมอนัดว่างเลย
ไปหาอุดร
อ๋อไปหาอยู่อุดรติ ครับครับเดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวสิไปหาเด้อ29 ธันวา
โอ้อยากเห็นหน้าหมอนัดยายจำลองสงสัยไม่มีวาสนาจะเห็นหน้าเจ้าแล้วเนาะ
บอกหมอนัดนะ29 ธันวานะ
ก็ช่างเถอะ
วันเกิดชิดนะ
หมอนาต้องมาแก้บนอีก
ก็ช่างเถอะค่อยบ่มีวาสนาเห็นหน้าเจ้าก็แล้วไป
หมอนัดไม่มาแก้บนอีกเหรอ
เอารถแห่มาอีกสักรอบนะหมอนา
ไว้ให้อัน
เออพูดถึงรถแห่นะของผมนะเป็นรถแห่ยักษ์เขียวนะวันที่3 ธันวานะ
เหรอ
อหย่าง
ครับผมตั้งแต่8 โมงถึง5
รถแห่อหย่าง
มาอีกแล้วครับมาอีก
โมงเย็นนะ
รถแห่หยัง
แล้ว
แต่ว่ารถแห่
รวยบ่
ยักษ์เขียวยักษ์เขียวผมมอบส่งมอบเครื่องออกกำลังกายเครื่องเล่นเล็กหน่อยแม้วันที่3
เอาละเอารถแห่มาพร้อม
อ๋อมาฉลองเหรอ
เอารถแห่มาพร้อมครับ
ไปจงชีใดไปบ้านกกตูม
โรงเรียนบ้านกกตูมนะครับผม
โอ้ยโอ้
ใครสนใจก็
ขอบคุณ ขอบคุณ
มานะก็คือเขาจะเริ่มเล่นตั้งแต่บ่าย2 โมงครึ่งถึง 5โมงครึ่ง
ขอบคุณอย่าลืมบอกแม่นะ แม่อย่าลืมบอกแม่
3 ชั่วโมงครับ
ทำไมเขาไม่มาเรียนแถวเนี้ย
อ้าวไปมอบพุ่นที่โรงเรียนเนาะ
ก็ มอบให้ด้วยครับ แล้วแต่เขาจะมาที่งานเขาจะมาตั้งแต่8 โมง
เท่าไหร่เจ้าจ้างมานะ
ฮะ จ้างมาราคาไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามาแน่ๆวันที่ 3 ธันวานะ
ชอบเสียงแอดชิดมากค่ะป้าจำลอง ไปลำน้อง
เราไม่กล้าไลฟ์เลยสู้เสียงก็ไม่ได้
อย่างวะ รักป้าจำลอง
สู้ไม่ได้ค่ะไม่ไลฟ์ดีกว่า
ต้น ดัน500ว้า500ก็ไม่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้เจอ
ดัน 5,000แม่วัน500
แม่นบ่1,780
เออนั่นแหละอีกประมาณ3,000นะแม่
ดันให้ยายหน่อย100แล้วก็จะกลับบ้านแล้วคอยบ่ช่วยน้องชิดแล้วเด้อ สวัสดียายจำลองป้าจำลองจากสุพรรณบุรีเด้อค่ะแอดชิด
ตอนนี้ก็ใส่ผู้เฒ่าอยู่ด้วยครับผมใส่ผู้เฒ่าบรรลัยให้ครับ
ค่อยมักเจ้าว้าวพังแน่แอดชิดค่อยมักเจ้าว่าซ่าน
ครับครับผมกับมักทุกคนด้วยกันครับผม
บ่ได้ไป ถ่ายเบิ่งบ่ แม่นบ่ ป้าจำลองดันดัน ค่ะขอบคุณค่ะแอดชิดจะไปให้ยายจำลองแก้บนเด้ย จะว้าวแล้วเด้อนั่นน่ะนี่
กินข้าวแรงแล้วบอก เอา5,000กันยังว่าจะให้แม่ไปล่ำเนาะ
นี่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 
แอดชิด เว้ามวนป้าจำลอง เว้าสนุกครับผม
เมื่อกรุงเทพแล้วว่าสิบ่ได้มาพันยังมาอีกอยู่
มาแล้วเนาะคือทอนแม่ไหม
พูนปากหวานแท้เด้อ
น่าเห็นบ่ เดี๋ยวแม่สิเหงาบ่มีคนหยอก
ป้าบอกเคล็ดลับสวยหน่อยซื้อสบู่ไข่มุกดำของยายจำลองสวยแน่นอน
จักบาทแม่จักบาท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 
แน่นอนเลย
190ซื้อ2ก้อน300 บาท
แม่เอามาให้ผม
ถึงว่ามีคนชมว่าสวยขึ้นใช้สบู่ของยายจำลองนี่เอง
แม่เอามาให้ผมผมสิล้างผมสิล้างหน้าผมซื้ออีเลียนี่
เพลอเอาเมื่อแล้วผัด
เอา
พรุ่งนี้ก็มาก็ได้
พรุ่งนี้เอามาเด้อ
Yes sir
ผมซื้ออีหลีผมซื้ออีหลี
yes
นี่เราใช้แล้วคุณนะ
นะ
บอผมสิเอาไว้ใส่ล้างหน้าแม่
นี่
เอาก็ใช้
เพราะว่าหน้าผมดำ
เขาก็ล้างหน้านั่นแหละเขาไม่ได้ไปล้างอย่างอื่นหรอก
นี่
บ่ล้างเลยล้างอย่างอื่นเลยบ่แม่แม่
ถ้าใครสนใจติดต่อ โนมันจะหมดแล้ว ล้างลังอื่นไม่ได้มันหมดเร็วของแพงมีน้อยของเนาะของแพงของดีมีน้อย
แล้วลูกชายซื้อ 100ได้บ่แม่
ของ เว้ยมันก็เอาเปรียบคนอื่นเขาก็ว่ายายบ่ยุติธรรมเนาะ แม่นบ่น้องรัชนี
เจ้าก็จะบอกให้เจ้าสันตัว
ใช่ใช่
ว่าแม่เป็นคนเก็บความลับบ่อยู่ มันนอนบ่หลับ
มันนอนมาแล้ว
กันบ่เว้าเลย
มันนอนบ่หลับมันวะโอเคโอเคโอเค
มันแบบตังยิดตังยิดอย่างเงี้ยไม่รู้เลย
กันบ่เว้าเรื่องจริงนอนบ่หลับแน่นอนค่อยนะบ่คือผู้อื่น
เอาสี่ซะเอาสี่ซะเอาค่อยสิบ่เอาเปรียบผู้อื่นให้ลูกชายฟรีซะ
เอาจังได โอ้ยอันนั้นแหงบ่ได้เลย นิสัยไม่ดี
ไม่ได้ไม่ดี
นิสัยไม่ดีเนาะ แมน ซื้อ1ก้อนเจ้าซื้อ2ก้อนลด300ก้อนละ150ถูก
ครับ
แต่ใช่นานนะตั้งแต่ปลาลองหายยังไม่หมดเลยเนี่ย
แต่ใช้นาน
300เลยติแม่
โอ้เจ้าคือสิ
ไม่กระถูตะหนาอย่างเดียวแต่พี่อ๋อก็
เนาะ
ถ้าตะหนาแม่แม่
เริ่มมาใช่แล้วไงเมื่อก่อนก็ไม่ใช่
ล่างตะหนาแม่
แล้วค่อยจะแนะนำเจ้าใช้สบู่ค่อยแล้วเจ้าก็ อันใช้ครีมกันแดดก็โอเคแล้วไม่ต้องไปลูบแป้ง
อันนี้ก็ใช้ครีมกันแดด
นั่นแหละถูกต้อง
แม่เบิ่งดูหน้าลูกชายดำเลย
เจ้าหันแล้วเจ้าเครียดเฮ้ย
เจ้า
เจ้าเครียดเรื่องอะไรเรื่องเมียเรื่องลูก
ก็คือจังว่านั่นน่ะสิหาเพิ่มอีกไหม
อย่าเว้าได้ อย่าเว้าได้
สิหาเพิ่มอีกไหมแม่
อย่าเว้าได้แม่เว้าและแม่นความจริงน่ะเด้อ
สิเครียดจังนี่ตอนนี้ เครียดจังนี่สิหาเพิ่มจะยังไงซั่นนี่
อย่าไปหาเพิ่มเอาชำนาญก็พอแล้วถ้าไอชิด ใช้หน้าขาว ไป
จะซื้อเหรอ
สิเมาของแม่เลยบ่ครับผมสิเฮ็ดให้เบิ่งผมสิใช้ของแม่สิเป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่นะ
มดขึ้น โอ้ยพังแน่เจ้าว่าวเขาว่าวมดขึ้นปากบ่ชิดแล้ว ชิดเครียดอะไรฮ่าฮ่า ป้า เรียกป้าได้บอ
เอิ้นแม่ก็ได้ครับ ผมก็เอิ้นแม่ได้ครับผมบ่เอิ้นป้าจักเทื่อ
ใช้สบู่ยายจำลองจะรู้สึกว่าตึงนี่คนเอาไปใช้แล้วนะคะ นี่ บุญมี รถแห่ไปที่โรงเรียนกกตูมวันที่3ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไฮไลท์ เดือนหน้าคุณบอก
3 ธันวาครับผม
โอ้ก็ยาดอกเดือนนี้เดือนหน้า
โอ้ยไม่กี่วันก็สามแล้ว
นึกว่าเดือนนี้
อีกไม่กี่วันนะครับแม่อีกไม่กี่วัน
ค่ะ
อีหยังก็ว่าเดือนหน้า
กับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วแม่ ฮะ
โอ้ยเข้า
17แล้ว 17แล้ว
มื้อนี้ 17แล้วเด้
แม่
มื้อวานนี่ก็ถึงหวยแดกอยู่เจ้าจะตอกย้ำอีกบ่
เจ้าว่าบ่พอเด้อ ยาย โอ้ยค่อยสิแล้วอยู่บ่เกี่ยวข้าวรถแห่ก็อย่าดอกค่อย ให้เขาไปเฮ็ดก็ได้
ให้เขาเจ้าไปเกี่ยวแม่
เรียกพี่ได้ไหม เรียกพี่ก็ได้ค่ะเรียกป้าก็ดี ไม่ได้ว่าอะไรเรียกอะไรก็สวยเหมือนเดิม
แต่อย่าเรียกอี
ไม่แน่
แต่อย่าเรียกอี
เรียกอีก็คือหมายความว่าคุณนะคะไม่ใ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ต่อไปเราจะเรียก
ช่ความหยาบไหน
ต่อไปเราเรียกว่าจะมอง
คนอีสานนะเขาเรียกอีคือว่าคุณนะคะโปรดทราบค่ะ
เอาแสดงว่าดีเหรออีเนี่ยโอ้สุดยอด
เอา เพื่อนสนิทนะ คุณคะแบบนี้นะ
อืม
ต้องรู้จัก คำศัพท์ภาษาอีสานเด้อคันว่าอีนะว่าคำหยาบนะบ่ได้แม่นใด
แน่นอนแน่นอน นี่ฟังเอาไว้นะคะ FC ที่น่ารัก
ฟังเอาไว้อย่าไปเข้าใจผิดเด้อ เขาเรียกอีนี่คือว่าชุดยอดแล้วเด้อชุดยอดรัก
เขาให้เกียรติมากเลยใช่ไหม
แสดงว่าเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
ชุดยอดรักมาก
ป้าด
ที่เขาไม่เรียกเจ้าอีนี่แสดงว่าเขาบ่ได้มัก
เขาไม่ได้รัก
รักเจ้าปานนั้น
ไม่ต้องมารักไม่ต้องมารัก
เอาเรื่องจริง
ไม่ต้องมารักไม่ต้องมารัก
เรื่องจริง
เดี๋ยวเห็นหนาก็จะอีว่ะ
เห็นไหมค่อยไปอยู่กรุงเทพนั้นมีแต่เรียกค่อยอีทั้งนั้นเลย
อ๋อแสดงว่ามีแต่เพื่อนรัก
รักจริงจริง
มีแต่เพื่อนรัก
เอาเงินเอาแม่
เอามานี่มีแต่
มีแต่ป้าเลย
มัน
มีแต่ป้า
ชื่ออันนั้นชื่ออันนี้มาเอาอีนางเอาอีนางเลยเอิญ
โอ
เรื่องจริง
้ มองโลกในแง่ดีมาก
เอาก็เรื่องจริงใด
อีนางเอ้ยติแม่
เจ้าพิมพ์เข้าไปเบิ่งแม่คำว่าอันอีนี่คุณอีหลีใดคิดเอ้ยคุณอีหลี
โอ้ยเจ็บคอ
แต่ว่าคนบางคนเขาไม่รู้จักเด้
ไม่ถ้าเป็นสำเนียงภาษาไทยอ่ะมันจะไม่เพราะแม่ ถ้าเป็นภาษาไทยถ้าออกคำว่าอีมันสิบ่มวนแต่ว่าภาษาอีสานเฮาอ่ะถ้าเป็นหมู่กันอ่ะขึ้นว่าอีล่ะคือว่าเป็นหมู่สนิทกันแห้งค่อยขึ้นคำว่าอีได้
มวน คนไทยนี่เหมือนกันคนไทยนี่ก็เหมือนกันคำว่าไอ้นี่กับคนอีสานเขาก็ไม่ชอบ
ป้า